ล่ะจุดจบของคนโอนไวหนูว่าสิ
สวัสดีครับผมมื้อนี้ที่หมกหม้อปลานิลผมบ่ได้เฮ็ดโดนแล้ว
มีครับ
เน้นๆกระเทียมครับผมครับในสูตรแบบสูตรแม่ได้ยำกระเทียมน้ำตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ผักหาได้ขาบ่ได้ผักอีตูอยู่แล้วครับผม ตอนแรกตำพริกแห้งก่อนเลยครับผม ต้องผีเด้นั่นคือตำแรก
อืม แม่น
โอ้โหงานหยาบเลยนี่ น้องโจ๊กจิ้มแจ่วครับมื้อนี้
เจ้า
เป็นลูกมือให้ครับผมซอยถ่ายคลิปพร้อมมือ ตำพริกต่อกัน ตำละเอียดยากมากครับบอกเลยพริกแห้งแบบหยาบ โอ้โหแจ๋วจังสินี่
ไม่ซอยแรงจ้ะ
แจ๋วซะเลย สาวๆครับผม
แม่เด็กเม
นะครับวิธีการปรุง หมกหม้อ พริกลงไปก่อนเลยครับผมพริกแห้ง ใส่พอประมาณครับผม กินกับน้องๆเดี๋ยวสิรุนแรงไป สูตรซ้อนต่อซ้อนครับผม
โอ้
หนึ่ง อันนี้รสดี ต้นหมู ปลาเขาก็หมูที่นี่
ยังไก่ยัง ปลาแดกใส่ตอนน้ำไหลไป
ได้กันแต่คนมักตอนที่เป็นกลางตื้มกัน
โอ้มันจะเป็นกลางตื้มกัน
แทนเอาแต่น้ำครับผม แดกแม่นี่รุนแรงครับผมเอานิดหน่อย
ปลาแดกหอมครับ หอมปลาแดก
แล้วก็น้ำปลา แล้วก็เกลือนิดหน่อยครับผม โอเคครับ โอ้เดี๋ยวเราต้องไปเอาใส่ผักก่อน ไปผักก่อน เดี๋ยวพี่
ฝากของยูพีครับผม
เดี๋ยว ล้อมอยู่เลย บัง อ๋อนี่ครับที่เด็ด ถูกของสิได้จำมันครับผมมันจะเป็นหวานๆไปน้ำ ตะไคร้หั่น ใบมะกรูดฉีกเอาครับจังหอม เดี๋ยวกลางมันครับผมเอาแต่ใบมัน ครับฉีกตามที่ได้เดี๋ยวอย่างรวดเร็ว แค่นี้ครับเขาจะไปข้างไฟก่อน
บ่ใส่น้ำหรอครับ
ใส่นิดหน่อยครับ
ใส่น้ำนิดหน่อยเนาะโอเคครับตามสูตร
ครับเข้าใส่ละ
Very good ข้างไฟเรียบร้อย
นะครับ ข้างหม้อไฟแล้วนี่ครับโอ้ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆ เติมน้ำครับผม เป็นหมกหม้อเขาสิบ่ใส่น้ำเยอะครับสิอุจุหาปลามาปิด ต่อไปก็แค่เติมผักคันผักมีผักสุกง่ายนี่คือผักกะแยงแล้วก็ไฟเฮาดีนี่เฮาก็ใส่เลย มันสิสุกไปนำกันเที่ยเดียวเปิดคือกินได้เลยตอนนี้เฮาสิไปเรื่อยๆครับผมใช้เวลาหน่อยครับ
ใส่ผักสุมันก่อนมันสิเปื่อยโพดเด้อเนาะ
แม่นแล้วก็มีหมกหน่อไม้มาสองหมกครับผมแล้วก็หมกสมองวัว
หือสมองงัว
เออ ขางไฟฮ้อนนำกันไปเรื่อย
สุดยอดสุดยอดบ่เคยกินจักเทื่อเลยทางนี้
นี่แหละที่เด็ด นะครับผมขายลูกชิ้นเกินทีแล้วสุดยอดเลยครับผม ฟังเพลงแดนพร้อม มาแล้วคนตำบักแตงเฮา กำลังฝาน
บายมือของซะ
เออ <laughs> มาครับอัดตงเขาใหญ่แล้วพุ่นนะ อื้นกำลังมึนอื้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 น
ครับ
แข็งเลยครับเดี๋ยวลองอุ้มเบิ่งยังมืออยู่
หันมาหันมาหันมา ใหญ่พอค่ะแต่ว่า พ่อใหญ่
<laughs> เบิ่งหน้าหาหนาวนิดหน่อยตรง เฮ้ยมาแล้ว
เจ็บตื้นมันสิตรง
เบิ่งน้ำครับผมนี่แหละครับเราจะใส่ไปเรื่อยๆใช้เวลาไปตุนไปเรื่อยๆ เทส ขม ขมขี่ปลาเราที่นี่ นะครับต่อไปก็ใส่ผักสด ต้นหอมผักซี่ครับผมผักอีตูขาดบ่ได้ครับผม นะครับสีใบมะกรูดลงไปเพิ่มอีก
กลัวกลัว
ต้องหัดเล่นขี้คอได้ขี้มาแล้วกัน
ไผมากำลังเดินทางเอาบ่แม่
แล้วก็โยนขึ้นฟ้า
โอ้ยจังไหนไอ้ต้องตรงกันไหนโอ้ยย้อนไปตกใจ
เนี่ย ว้าว มาครับตอนนี้เป็นจอยได้ตำหมักแตงไม่แล้วตำอีกวันนี้ก็พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
เนาะ
นั่นละ
สุดยอดเลยได้ปลาแดกไหมใส่ก่อน
โคราช
โอเค ซิมปลาแดกโคราชครับผมใส่ตอนมาพร้อม
ปลาแดกนี่ดี
แต่ก็มีหมกสมองครับนะหมกหน่อไม้
อั นนี้คือมะขามเอาใส่ทีหลังเพื่อน
ขนาดลองมันกันนะหมกสมอง
นี่ดีอยู่เดี๋ยวใจนาง
สมองอีดี
สมองนะครับ
สมองยัง
สมองงัวครับผม
ง่วง
เจ้าอาบน้ำหรือ
น้ำเตือนแล้วฮอด
ของพระอยู่ตู
ได้ ได้การนั่นแหละ
อืม
กับข้าวเหนียวห่อนๆ นี่ครับเสร็จเรียบร้อย ผักสลดๆเอาเลย มาซิมกันมันจะมีใส่ปลาพร้อม แล้วก็ตับปลาครับผมพวกเป็นแบบบีมันนะขมครับผม แต่น้ำเขาจะเยอะหน่อยหมกหม้อแบบน้ำเยอะ ตักก่อนครับผม นี่แหละยังได้สดน้ำแต่รสชาตินี่บ่ได้ปรุงเพิ่มเลยครับผมจะเป็นยังไงบ่รู้กัน
เน้นน้
เทโลดครับ
ทางขุนหางบ่คุณยายกินหัวทางคุณ ผักซี่หอมขาดได้ผักอันอยากได้ผักอัน กางแง่งครับผม แต่ผักซีผักอีตูก็เอาอยู่ครับผมย่างแซ่บนี่แหละที่เด็ด ลองมีปลานิลลองหมกหม้อครับผมแต่บ่ต้องใส่น้ำหลายปานนี้ก็ได้
อืม
แต่งสิล่ะได้จ้ำบอกเลยที่เด็ด
นี่แหละ
อุ้ย
ตักให้
เยี่ยมมาก มาครับเสร็จทุกเมนูแล้วครับผม นี่เมนูหลักเราเรียบร้อย จัดเลยครับผม กินเลย
เปลี่ยนคนวะ
เดี๋ยวเห็น
มีช่องแบมแบม Channel นะครับนี่
เกียรติใจ
บ่ค่อยจะหิวเขาเลยเด้นี่
เจตายครับผม
ครับนี่
บ่ค่อยจะหิวเขาเลยเด้นี่
คนกินเขาได้ผมก็
น้องอ้นนะครับผม น้องจก
อิ่มแล้วล่ะผมเห็นได้เกียรติใจแล้วกินเขาได้ผมอิ่มแล้ว
อ๋อขั้นแบบ ยังบ่ได้ปรุงเพิ่มเลยได้ปรุงได้ตอนถ่ายคลิปเลยครับ
อย่างนั้นทำได้ปะ
ปลานิ่นนะ
ครับ
เกียรติกินเขาได้อิ่มแล้วลูกน้อง
เนื้อหวานมันอยู่แล้ว เก่งเลยเนาะที่นี่ <laughs> เพลงอะไรครับ ฮอนฮอน
เบิร์เดี๋ยวก่อน
โอเคครับผมจำหน้าหมอรุ่นนี้มาเดี๋ยวลองน้ำครับผม
โหท่านเดียว
หาทองครับที่เด็ดบอกเลย
สิเบิ้ง
อ่ะพี่กินข้าวแล้วบ่
แต่ก็หากระเทียมที่ผมทุบลงเรากระเทียมอาจจะ มีอยู่ครับนี่ นะครับมีกระเทียมพร้อมมันที่แบบเข้ากันสุดๆเลย
เก่งนั่งเรียบร้อยน่ารักครับ
ไม่
นั่งกับ
แบบมากเลยได้การเลย
ของแท้ไอ้
ข้าวเหนียวห่อนเลย
บวง
กินเลยครับกินเลย
ก็ทำจังหวะครับ
สบายอยู่ เป็นคนดังหนารักพอครับผมเอามาอะไรจับ
แต่เบิด
บอก
กลายเป็นคนเรียบร้อยแต่ไม่ลอยก็เรียบ
นี่ครับนี่แซ่บ
แมน
แมน บ่ปฏิเสธเลยแมน
ติดใจโอ้จุกจ่องเลยว่าตอนประแดกไหม มะเขือหรือ กันนะจะเป็นยำโป๊ะก็ปั่นมกหมอเข้ากันบอกเลย มาลองซิมตำแตงเกียรติใต้ครับ
แซ่บนะ
ฝีมือตกบ่ เราเมื่อกี้ตำ บักฮุงแล้วตอนนั้นเนาะ
แมน
สุดยอดเลย
เป็นช่วง
กลับมาก เปรี้ยวหวานลงตัว ตั้งใดก็นี่แหละครับ เด็ดอีหลีบอกเลย ปลานิลหอมมันเนื้อมันเด็ดยังกระแซ่บ
อยู่เป็นสีส้ม
ตามด้วยข้าวเหนียว เกลือมันหยำโป๊ะเลยนะ ต้อง เฮ็ดสวยความอ่ะผมนะ
อร่อยมั้ง
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวสั่งความไปกาดจังหน่อยผมเป็นไงมกสมองครับตกร้องหรอวะ ต้องร้องทุกคนด้วยเมนูนี้
คิวยังไงบุ
คิ้วไปตองเล็กหน่อย แต่สมองมันมันแบบ
ที่ไปมากกับเบิด
ที่เด็ดอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าคิว เบิดตอนนี้
หัวป่าหัวป่าบอกเลยที่เด็ด พักจากหน่อยครับผมว่าหาผักต้นหอมมาได้ต้นหอมได้หลายที่แซ่บ
ผมจัดเลย
ผมพอดีเนาะ ลงโตดี มาลองหมกทำไมถึง
เดี๋ยวเราบาให้เห็นดิ
เอามาขางไฟไหมมันมีกลิ่นใบตองหน่อย
ใจเย็นเขาต้องใจเย็นเขาต้องใจเย็น
คนเดียว
มาเดี๋ยวบรรยากาศสักหน่อยครับผม โชว์บะแดกโชว์บะแดก
ตัวฉีก
เออมงเลยมันเหมือนคำมันเนี่ย
ไม่จกจิ้มเจียวมือนี้ฉีกประแดก
สุดยอดเลยครับต้องมีคลิปประแดกเลยต้องขอไปเบิ้งครับสองโจกจิ้มแจ่ว ทีเดียว โอ้สาวตับแตงก่อนเลยแบบลงรอบเลยแสดงว่าแซ่บจริง
รสจัดเลย
สุดยอด มักรสแบบนี้ครับผมไม่ต่าง
สมัครแตงแต่บงเนี่ยขั้นเจ้าเลี้ยนมาโดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวคนต่ำ เลี้ยนมาสายนี่โดยเฉพาะ
มาก
ปลานิ่นเขากับแพ้
ไอ้ว่าใหญ่เลยต้มไข่เนี่ย มาสุก
เอากระสุกแน่บ่สุกแน่ก็ธรรมดา
คือเยี่ยมเลย
เสือมันหยั่งขึ้น
ก็แดกก็แซ่บเจอมาแซ่บ
แต่ใช่ไหม
รสชาติ
ว่าเลือกบ่เป็นคือว่าอันใดเป็นปลาแดกอันใดซื่อๆนะ
ต้องเสียแบบกรอบ
กรอบดีครับกรอบครับมันมุกหมอปลาเลยผมมักออกมากินครับ
น้อยแต่คนละยาให้
ลองมือครับ มันกรอบดี
นัวก็แซ่บ
ซึ่งมันตัวแง่ๆก็จะมาจำกินได้ในแม่เขาทำสะอึกสะอึกภาษากัน
เราเห็นแบบจำน้ำไหมนี่ในสดการด้วยกันครับผม
ซุ่มปลาตัวแง่ๆนะสะอึกปลา
เนี่ยรสชาติทานบ่เจ๊แหลกไว้ได้นี่ปรุงไว้ได้
นี่คือ
ไม่ต้องปรุงเพิ่ม
แซ่บ
พอดีเป๊ะเลย
จำน้ำของแซ่บ
รถ
ไปจำน้ำได้นะสูตร
นี่คิดตัว
มันมีทัก
จะสดน้ำพร้อม
ไม่อันครับ
เบ้งเคยใจถึงห้อง
อมตะอมตะเชื่อนะว่าอมตะ
งานปันนิดเนี่ย แซ่บแซ่บ
ตอนหมดแน่นี่
เกรงใจคือเกรงใจนั่นเขาจังเปียงกันนั่น
เดี๋ยวมื้อหน้าจะใส่เป็นตอนๆแบบ ที่ก็เจ้าแบบว่า
ใช้ตอนเดียวบ่ได้
อันนั้นนะ
ตอนเดียวเห็นบ่เหรอ
หลาย
ที่จะแบบว่าเอาหัวออกแล้วมันก็เอาไส้อะไรออกหมดเลยน่ะนะ
เขากันครับกินกับน้ำตอนชาเขียว
เนี่ย
เรื่องราคามันเสีย
มะขามเปียก จำย่างมาแซ่บจำพี่
เอาตับตัวนั้นตับ ปลา
แซ่บมากเลยมือ มาผิดหวังด้วยวันที่ผมแห้ง มีตับเลยหัวหน้าหาคนของเราเลย
คือไม่เป็นคนไหนเห็นเขากินแซ่บว่ามันเป็นประเภทตำนี่แหละ
แซ่บเลย แล้วตำ
แซ่บแล้วทำแกงตัว
แซ่บยากอยู่ดีสมตำต้องฝีมืออยู่ดี
มาก
มันมากเนาะเป็นยังบ่เป็น เป็นตำบักหุ่งตำแกง
นี่
ประเภทต้มต้มมาม่า
แม่นจ้ะ <laughs> ไข่กระซุกแน่ว่าซุกแน่ไปซั่น
แซ่บเลยแหละเมนูโปรด อุ้ยหนังท้อง ผมลอง
อืม
โอเคครับผมแซ่บมาก กินไปเรื่อยๆ ตุยมกหน่อไม้น้ำ
แต่หมกอันนี้คือ ขิวเลยนะเอาใส่ผักอย่าง
ไม่ตองมั้ง
สองมา
มันออกขิว แต่ว่า
เด้ของดี
ขันต้นมากับมันออกกินหอม
หอมเลยเนี่ยหอมใบตอง
มันดูไก่ตายเลยคือ
อคติ
โอเคครับผมแซ่บมากเลย ไปแล้ว ฝากยังวะจบ
ต่อไปจะมีคลิป
ปากยาว
ฝากช่องจกกินเจ้าด้วยครับ
ก้าง ฝากช่องโจ๊กจิ้มแจ่วกับช่อง
แปมแบมชาแนล
แบมแบม แบมแบม Channel น้ำครับผมกับกินเขาก็ไปนู่นนี่ว่าจะถ่ายคลิปดอก
แซ่บวะ
เรื่องของไอ้นู่เอาแซ่บครับผม
สุดยอด
พี่ตุกุด
โอเคครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ